สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับและวันนี้เรามาเจอกันในเกม Incredibox นะครับ เกมที่สร้างดนตรีด้วยฝีมือของน้องๆเองครับและวันนี้กลับมาอีกแล้วกลับมาตามคำเรียกร้องคำเรียกร้องของใครไม่รู้ และวันนี้ครับพิเศษสุดๆไปเลยครับเป็น mod ที่เกี่ยวกับ Dandy World นั่นเองนะครับเป็น Dandy World featuring กับ Sprunki จะเป็นยังไงเราจะไปช่วยใครได้ไหมไปลองดูกันครับ โอเค โอเค เป็นยังไงในห้องเดิมเอาละตัวละครก็แบ่งออกเป็น beat effect melody และก็ voice นะครับแม่น้องๆเห็นสัญลักษณ์แล้วก็น่าจะ จำชื่อพอเดาชื่อได้นะแต่เราจะลองดูกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีใครกันบ้างนะเดี๋ยวไล่ไปทีละตัวเลยครับสำหรับ beat ตัวที่1นะ Crayon นี่เป็นสีนะเป็นสีเทียนใช่ไหมไปดูซิ โอเคตัวนี้ Scrap ครับ น่า ก็คือธีมเป็นDaddy นะแล้วก็เสียงก็คือ Sprunki นะนั่นแหละ <laughs> อ่ะ โอเคตัวที่1ผ่านไป ตัวที่2ของ beat ครับ Grooves นั่นเองนะ อ่ะเป็นเสียง snare ครับเปาะ เปาะ เปาะ เปาะเป็นเสียงกลอง snare นะโอเค ตัวที่3ครับ แว็บ อ๋อตัวนี้ Racer and Dasher นั่นเองนะ โอเค เสียงแชร์นะแวบแวบเต็ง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 ตัวที่3นะครับก็เป็น beat นะเป็น percussion นะครับอยู่ในกลุ่ม beat นะตัวที่4อะไรเอ่ย โอเคตัวนี้ Cosmo ครับ มา นี่ ตัวบนเขย่าตัวล่าง <laughs> เป็นเสียงกรอง โอเคสตรอเบอรี่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตัวถัดไปครับ ดูซิ อะไร โอเคตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับกิกินะ สมชื่อจริงๆเลย หัวของน้องข้างบนนะครับเหมือนเขย่าอะไรอยู่นะ เงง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 โอเคเดี๋ยวเราฟังบีททั้งหมดครับว่าจะเล่นยังไงกันนะ นี่ เป็นไง โอเคก็คือ ธีม Dandy นะครับ แล้วก็ เสียงเป็น Sprunki อย่างที่บอกนะ อ่ะ โอเคครับ ถัดไปนะก็จะเป็นเสียงของเอฟเฟกต์นะครับ ไล่ตั้งแต่ตัวที่1ไปเลยนะ เป็นสมุดใช่ไหมเนี่ย ดูสิ โอเค Flutter ครับ เจ้าผีเสื้อของเรานั่นเองนะ ก็เป็น synth เบสปกติ หัวสั่นหัวคอน <laughs> โอเค ตัวถัดไป เอาละ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ทิชชาทิชชู่ของเรานั่นเองครับ นี่ เป็นไง ใครเข้าห้องน้ำก็เรียกน้องไปเข้าได้ด้วยนะ <laughs> น้องมีประโยชน์นะครับ ตัวถัดไปกระเป๋าแบบนี้เดาได้ใช่ไหมน้องๆ ทีแกนนั่นเองครับ นี่ ราชินีของเรา โอ้โห ดูไม่เต็มใจร้องเพลงเลยวะ โอเค อ่ะ ถัดไป ตัวนี้กล่องอะไรวะเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ครับ ชิมโป้นั่นเองนะ กุ้งของเราครับ แต่เป็นเสียง ฉาบเฉยวะ ชับ ฉาบ reverse ฮะ นี่ ยิงฟันใส่ด้วย อ่ะ แวบ ตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวสุดท้ายของเอฟเฟกต์ครับ ตัวนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค บ็อกซ์เต้นนั่นเองครับ ก็มาเล่น music box นั่นเองนะ เอาละ เราฟังธีมนี้พร้อมๆกันครับ สำหรับ เอฟเฟกต์ นี่เป็นไง น่ารักไหมน้องๆ ธีม Dandy นี่ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับ สำหรับใครอยากชวนพี่จิ๊บไปเล่นก็ได้นะ Roblox นะครับ <laughs> โอเค ไป ถัดไปครับก็เป็นเมโลดี้นะ เอาละหลอดไฟตัวนี้พอจะเดาได้ไหมน้องๆ หลอดไฟต้องเป็นเกี่ยวกับแสงสว่างแน่นอนครับ ไบรนี่นั่นเองนะ นี่ สดใสเหมือน the sun ของเรา นี่ ส่องแสงสว่าง โอ้ เตียวเตียวเตียว เตียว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 นี่ ไบรนี่นะครับ โอเค ตัวถัดไป คันเบ็ดตกปลาแบบนี้น่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากฟินนั่นเองครับ ฟันหล่อด้วย <laughs> นะ ก็มาเป่าเป็นเครื่องเป่านะครับ คล้ายๆเป็นทรัมเป็ตนะ โอเค ตัวถัดไปครับ แว่นขยาย โรเจอร์นั่นเอง อ่ะ แกลนเปียโนฮะ นี่ แล้วน้องทำไมมันสั่นอย่างวะ <laughs> น้องไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ยนะ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะ โอเค ถัดไปครับ ตัวที่4ของเมโลดี้แล้วนะ ปึ๊บ เชลลี่ครับ เชลลี่นะ อ่ะ โอเค น่ารักนะครับ น้องๆดูสิ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะ ชวนพี่จิ๊บได้พี่จิ๊บแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ <laughs> แอดเพื่อนมาแล้วกันนะ โอเค ตัวถัดไปแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วนะ สำหรับ เมโลดี้ครับตัวนี้ โอ้คริสเทนครับ น่ารักมากเลยตัวนี้ ชอบชอบชอบ เพราะเขาเป็น butterfly นะผีเสื้อใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมแต่งหน้าซะน่ารักเชียว โอเค เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันครับสำหรับเมโลดี้ พร้อมๆกัน น่ารักมาก นี่ ตัวละครครับ ตัวการ์ตูนของเราทั้งหลายนะ อ่ะ โอเค และสุดท้ายครับก็คือ voice นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละตัวนะครับ รีโมท ใครรู้บ้างว่าคือตัวอะไร V นี่ V ก็มานั่น ชวนมาสนุกกันนะ Come on มาเล่นด้วยกันนะ Fun Times นะครับ V ก็มาร้องเพลงให้เราฟังนะ โอเค ตัว voice ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่2นะ ดูซิใครว่า กระดูกหมา ตูเดิลนั่นเองครับ นี่ เอ้ย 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 อ่ะ โอเค มาเอ้ย เอ้ย อะไรล่ะ ตัวถัดไปเป็นรูปโบนี่ น่าจะเป็นป๊อปปี้ แน่ ใช่จริงๆ เธอก็คือป๊อปปี้โบใหญ่นั่นเองฮะ เสียงร้องนะครับ นี่ ตัวสุดท้ายจริงๆไม่สุดท้ายนะนี่มีอีกตัวหนึ่งโอเคตัวนี้นะครับ หมวกแบบนี้ไม่ใช่หลวงพ่อนะแต่เป็น Astro นั่นเองครับ นี่ตาเป็นกากบาทเป็นหลวงพ่อนะ มาแทนหลวงพ่อเราเนี่ยครับ ตัวนี้ ด้วยความที่ Sprunki กับ Dandy มันก็คล้ายๆตัวละครเนี่ยนะ ธีมมันคล้ายๆกันเลยนะครับแทบไม่มีความต่างนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นการเอาตัวละครของ Dandy มาใส่ใน Sprunki บ่อยมากเลยนะโอเค เอาละ เดี๋ยวเราฟัง voice ทุกตัวนะครับตัวนี้คิดว่าไม่น่าใช่นะเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะครับอ่ะ นี่ เป็นไง โอเค Fun Time ครับ นี่ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dandy นะครับ featuring กับ Sprunki นะแต่ ตัวนี้นะครับเราก็รู้กันอยู่ว่าคือ Dandy นะแต่ว่า พี่ชิปจายังไม่กดมันนะครับเพราะว่าทุกคนถ้าเป็นแฟนของ Sprunki เนี่ยจะรู้ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันคือการพาไปสู่นรก <laughs> ก็คือพาไปสู่โหมด Horror ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่จิ๊บขออนุญาต mix ก่อนแล้วนะครับโดยเราจะเลือกตัวละครที่ เราชอบกับเสียงที่เราชอบแล้วกันนะเริ่มจาก beat กันนะครับนี่ น่ารักทุกตัว อ่ะ โอเค แล้วก็ไปที่เอฟเฟกใช่ไหมลองดูซิ หมอนี่ จริงๆตัวนี้ก็ชอบนะเนี่ย โอเคประมาณนี้ครับพี่จิ๊บ mix ออกมาแบบนี้นะซึ่งจริงๆmod Sprunki เนี่ยมันค่อนข้างจะ mix ได้ เยอะมากนะครับ เยอะแนหลายแนวมากเลยนะครับโดยที่เราก็เลือกเอานะว่าเราจะอยากได้เสียงแบบไหนนะครับ โอเค ประมาณนี้ mix ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัวสุดท้าย จะเป็นยังไง Horror Dandy ของเรา หน้าตาจะเป็นยังไงวะ
Why, hello there, and welcome. <laughs>
โอเค โอ้ เฮ้ย ตัวใหญ่ชิบหาย น้องๆ สูงกว่าเพื่อน โอ้โห เป็นเสียงเพลงที่แบบ หลอนมากนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นฉันขอเอาแกออกไปก่อนได้ไหม อ่ะ ขอเอาอุ้ย ขอเริ่มเลยนะครับ ฮอลเลอร์แต่พี่จิ๊บจะขออนุญาตแบบ ไปด้วยความรวดเร็วนะ ใส่ทีเดียวเลยกัน ดูฮะ โอ้โห แต่ละตัว โอ้โห เพื่อนฉัน แต่ละคนครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก โอ้โห คอสโม กิกิ ราเซอร์ ดาเซอร์ แหลก หน้าหักไปเลยน้องๆ โอ้โห อ้าว โอเค บีบไปแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์แล้วกันนะ ดูซิว่ามันจะหลอนไหมวะ โอ้โห ฟัตเตอร์ ผีเสื้อตาแดงฉ่ำเลย <laughs> โอ้โห พิชา พิชาไม่สะอาดแล้วอีหนู พาเข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วเว้ย ดูครับ ชีแกน ชิมโบ โอ้โห อันนี้น่าจะย่างจนสุกอะ เละหมดเลย กุ้งฉัน นะ แล้วก็บ็อกเซนครับ เฮ้ย ตัวนี้ชอบ หน้าตามันโรคจิตดีว่ะ แล้วมือมันขึ้นมาเฉยเลยนะ ดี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  เราก็ชอบ mod ที่มันเป็น horror ด้วยนะ มันน่ากลัวดีนะครับ เวลาเขาทำเนี่ย ชอบชอบชอบ ถัดไป ไบรนี่ครับ โลกไม่สดใสเหมือนเดิมครับ กลายเป็นสีแดงไปแล้วว่ะ ฟิน โอ้โห ไม่ฟินแล้ว <laughs> โรเจอร์ ทีนี้ตาแดงครับ ทุกคนตาแดงหมดเลยว่ะ ไม่รู้โดนตัวไหนมาเหมือนกันทุกคนเลยว่ะ ติดเชื้อหรือเปล่าฮะน้องๆ เชลลี่ โอ้โห กระดูก ล็อกคอยาวขึ้นไปข้างบนแล้ว ตอนนี้ แล้วก็คริสเตนครับ คริสเตน น้องจ๋า โอ้โห หน้าแหกครึ่ง <laughs> โอ้โห หน้าน้องแตกไปแล้วครับ โอเค ไป Voice นะครับ สุดท้ายแล้ว Voice ที่เป็น Horror นะครับ V Something is wrong there are all this they are not real You cannot hide you are not safe run away run away run away run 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 โอ้ย V เขามาบอกอะไรเนี่ย น่ากลัวเป็นบ้าเลยว่ะ จูเดิลครับ หมาฉัน ทำไมมันโตขนาดเนี้ย ดูดิ หมาตัวข้างบนน่ะ โอ้โห แล้วป๊อปปี้จะสภาพไหนวะเนี่ย โอ้โห ป๊อปปี้ ป๊อปปี้อะไรติดฟันดำๆนี่หนู ไม่แปรงฟันนี่ไหมเนี่ย เฮ้ย คอน้องโยกไปโยกมาครับ แล้วก็ Astro ครับ โอเค อ้าว บาทหลวงมาอีกแล้วเว้ย และเราก็จับตัว Dandy มาใส่ครับ เป็นไงล่ะ สูงเท่าหมาตอนนี้ <laughs> สูงเท่าทุกอย่างเลย สองตัวนี้กัดกันน่าจะมันนะ โอเค โอเค น้องๆ เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาต mix นะครับ โดยนำโดยนี่นะ เราขอใช้ Dandy นะครับ เป็นตัวนำนะ และเราจะใส่ตัวอื่นเข้ามาครับ ดูซิมันจะเข้ากันไหม เพลงมันจะเข้าเปล่าเหอะ ไอเนี้ย นี่แล้วกัน โอ้โห บังมิดเลยว่ะ เอ้ย ทำไมไม่มีเสียงเลยวะ โอเค ตัวนี้อะ เมโลดี้ล่ะ เราชอบเมโลดี้ที่เป็นเปียโนนะ แล้วก็ โอเค ไม่ชอบ โอเค ถ้าเราจะ mix ดีๆ เรา mix แบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับน้องๆครับ เพราะว่าIncredibox เนี่ยมัน up to you อยู่แล้วครับ ก็คือน้องๆอยากได้เสียงยังไง อยากจัดยังไง ไม่อยากใส่กลองก็ได้นะ ไม่ต้องมีกลองเลยก็ได้นะ เนี่ย ก็เป็นอีก feel หนึ่งฮะ เนี่ย ไม่ต้องมีกลองเลย ก็หลอนไปอีกอย่างนะครับ เนี่ย ไม่ใส่กลองเลยเนี่ย นะ แล้วก็ใส่ Dandy เข้าไปหน่อย นี่มันสูง อ่ะ เป็นไง ก็อีก feel หนึ่งครับ แล้วแต่เลยครับ เราอยากเล่นแบบไหนนะ นี่นะครับ จัดได้ทุกอย่าง เนี่ย จัดได้ทุกอย่าง อยากได้แบบไหนละจ๊ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้นะครับสำหรับ mod นี้ครับ Dandy Featuring กับ Sprunki นั่นเองนะครับน้องๆ โอ้ออกมาได้น่ารักและดีมาก เพราะว่า skin มันคล้ายๆกันอยู่แล้วครับนะ แทบจะมาแทนกันได้เลยนะ ตัวละครมันคล้ายๆกันอยู่แล้วครับ ซีรีส์ของ Incredibox นะครับ Sprunki นะก็เรื่อยๆนะครับ มีเรื่อยๆ มีก็เล่นไม่มีก็ไม่เล่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่จิ๊บไม่ได้เล่นแค่เกมเดียวเนาะนะ แต่ช่วงนี้อาจจะเล่น Sprunki บ่อยหน่อยนะเพราะว่ากระแสมันกำลังมาแล้วก็น้องๆก็ ขยันทำ OC กันจังนะครับนะ เอาละคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีราตรีสวัสดิ์เพราะพี่จิ๊บอัดกลางคืนนะสำหรับใครยังไม่นอนก็คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายจ้า